สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ เย็นวันพฤหัสตอนเย็น <laughs> ก็สิทุ่มหนึ่งแล้วล่ะค่ะเมื่อคืนแม่บ้านเฮ็ดงานกะกลางเว็นเลยนอน ตื่นมากอะ กูบ่ได้นอนทันทีหรอกค่ะมาฮอดแล้วกะ เฮ็ดเวียกเฮียนนิดๆหน่อยๆหาข้าวกินเตรียมนั่นเตรียมนี่ให้ลูกยามกับแฟน แฟนบ่ได้เฮ็ดงานนะเราก็หยุด2อาทิตย์คือกัน คือลูกก็เลยดูแลลูก เจ้าของก็เลยหาข้าวกินหยังแล้วหานั่นเฮ็ดนี่แล้วก็อาบน้ำนอนสินะตื่น กว่าสินอนก็เกือบ5 โมงเช้าพู้นล่ะ ตื่นวางบ่ายสามครึ่ง <laughs> 4 โมง <laughs> ได้นอนโดนจักหน่อยค่ะลูกบ่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าบ่ได้ฟ้าวไปรับผู้ใดจั่งซี้นะตื่นมาแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หาข้าวกินกันกินข้าวเย็นเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะบ่ได้ถ่ายวิดีโออิหยังดอกเพราะว่ากินอาหารฝรั่ง <laughs> เพราะว่าแม่บ้านขี้คร้านไม่ได้ขี้คร้านก็กินอาหารง่ายๆมื้อนี้ก็กินลาซานญ่า กินง่ายๆบ่ได้เฮ็ดเองพร้อมซื้อมาพร้อมแล้วเข้า oven cook เรียบร้อยแล้วนะคะก็เลยแบบ relax time now <coughs> ก็สิมารีวิวนะคะค็อกเทล อันนี้แช่เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ แข็งล่ะ โอ้ยลืมชื่ออ่านก็บ่ค่อยออก Daiquiri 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 Strawberry Alcohol Frozen Cocktail นี่แหละ ของเทสโก้ ปอนด์หนึ่ง กะตอนนี้เงินไทยกะ44 บาทเนาะ45 บาทนี่กะถุงหนึ่งนี่ล่ะปอนด์หนึ่งเนี่ย ซื้อมาซิมลองเป็นรสสตรอเบอรี่ ใส่แก้วหยังเนาะ แก้วนี้มันสีนี่บ่ ใกล้สิ New Year แล้วนะคะใกล้สิปีใหม่กันแล้ว แม่บ้านก็สิมีปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆอยู่ดอกค่ะ เอิ้นชวนหมู่ คนไทยบ่กี่คนล่ะกับแฟนมากินข้าวว่าสิเฮ็ดลาบเป็ด <laughs> กับสิเฮ็ดเนื้อย่างกินนิดหน่อย แต่ว่ากะ วันที่30แม่บ้านก็เฮ็ดงานยามมื้อเช้าดอก อุ้ยเย็นเฮ็ดงานยามมื้อเช้าแล้วก็ เลิกบ่าย 2ดอก แต่ว่าก็สิเตรียมมื้ออื่นสิเตรียมอบเป็ดอบหยังไว้จั่งซี้นะ โอ้อัน เป็ดได้มาตัวเดียวมันเลย มันตัวน้อยเป็ดตัวส่ำนี่ ที่จริงต้องเอาสองตัวมันก็สิพอกันเนาะแต่ว่าพอดีมันได้ตัวน้อยเลยไปซื้อห่าน goose goose กับมันคือเป็ดนี่ล่ะ goose บ่อยู่เมืองไทยบ่เคยได้กินหรอกมาอยู่นี่ล่ะได้กินบ่ซุแนว <laughs> goose ห่าน มันตัวใหญ่ ตัวเดียวก็พอมันแซ่บพร้อมเนื้อมันมันมันหยังสิเราอบมันอบแล้วมันก็บ่ได้มันได้เลี่ยนอิหยังนะเพราะว่าน้ำมันมันสิย่อยลงจั่งซี้นะ เดี๋ยวสิมาสาธิตวิธีการเฮ็ดลาบ goose นะคะลาบห่าน <laughs> ตอนนี้ก็มารีวิวค็อกเทลซะก่อนนะคะ คลายเครียดยามเย็นสตรอเบอรี่เพิ่นเด้เขามีรูปสตรอเบอรี่แห้งหม่องนี้พร้อมมันได้เจ้าของบ่มี อยู่นี่รู้สึกว่าอุ้ยแอลกอฮอล์นี่หาซื้อง่ายมากเหลือเกิน ถูกพร้อม ว่ามันถูกกว่าน้ำพร้อมแหมอยู่นี่ จักเป็นจั่งใดดอก มีความรู้สึกจั่งซั้นนะ เมืองไทยเฮายังเป็นสิแพงๆอยู่เด้ พวกเหล้าพวกยาจั่งซี้ รู้สึกว่าอยู่นี่ถูกแหม ถูก แฟนถามแฟนกินบ่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่กิน เพิ่นกินเรดไวน์ว่าซั่น เพิ่นดื่มเรดไวน์ เจ้าของก็เลยนี่ ซื้อมาหลายเติบอยู่ <laughs> มาหลายอันอยู่ <laughs> หลายซองอยู่ เพราะว่าก็มีหมู่ โอ้ยตาย พอแล้วล่ะ ส่วนหมู่แม่ญิงไทยมามีอยู่สามคนมั้ง คันเพิ่นมาได้ก็ประมาณสามคนเท่านั้นล่ะ ที่จริงก็ชวนมาอีกผู้หนึ่ง เพิ่นติดงานมาบ่ได้ ก็บ่ได้ ซุปีก็บ่เคยได้จัดดอกค่ะ บ่ได้นี่ดอก ปีนี้ก็เลยเป็นสิบ่ได้เฮ็ดงานว่างซี้นะ แล้วก็รีแลกซ์อิหยังก็ลงโต ก็เลยอยากชวนหมู่มากินข้าว ก็บ่ได้เชิงว่าปาร์ตี้หรอกค่ะ แบบว่าชวนมากินข้าวแลงซื่อๆจั่งซี้นะ แบบว่าชวนมากินข้าวแลงจั่งซี้ล่ะ หมู่แฟนนำจั่งซี้นะ ก็ชวนมากินข้าวแลง คันหมู่ผู้ชายเพิ่นอยากลงไปผับก็ให้เพิ่นลงไป เจ้าของก็ เพราะว่าเด็กน้อยเขาบ่ให้ลงไปอยู่แล้วล่ะ คันก็นี่แล้วก็อยู่บ้าน เจ้าของก็อยู่บ้านกับลูกกับหมู่จั่งซี้นะ ก็มีหมู่คุยหมู่หยังจั่งซี้นะ เพราะว่าหาแฟนอยากออกไปจั่งซี้นะ ก็เลยชวนหมู่มากินข้าวแลง ประมาณ 6 โมงแลงซี้นะ เริ่ม หรือกับแบบสิหมายถึงว่ากับข้าวเรียบร้อย 6 โมงแลงว่าซั่นเถาะ มายามใดก็ได้ แต่ว่าก็บ่ได้นี่ ก็ผู้ใดอยากลงไปผับก็ลงไปผับ อันมันบ่ทันได้ละลายนะคะ <laughs> ค็อกเทล ปากก็ไคแล้วล่ะ ขอบคุณหลายนะคะ ที่เป็นห่วงถามข่าวว่าปากเซาไป ที่ว่ากินเผ็ดแล้วมันแพ้ <laughs> มันก็ไคล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาใส่พริกนิดหน่อยเฮาก็ได้รสแล้ว เดี๋ยวนี้ว่ามันเผ็ดจั่งซี้นะ เห็นเพิ่นกินยำนั้นยำนี้อยากเห็นลงในยูทูบอีหยังเนาะ แต่ว่าเจ้าของกินบ่ได้ กินเผ็ดคักๆบ่ได้ กินแล้วมันนี่นะ ต้องเฮ็ดส่ำรสคือเบบีจักหน่อย หวานๆ มันหวานๆ เย็นๆ เปรี้ยวๆ หน่อยนึง แล้วก็ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ ดื่มง่าย ดื่มใส่หลอนก็สิเมาเร็วจักหน่อย แก้วหนึ่งก็มื้อละ แก้วหนึ่งก็พอดีล่ะค่ะ ตอนเย็น เดี๋ยวจั่งใดขอให้ทุกคน enjoy นะคะ มีความสุข Family Time นะคะ เดี๋ยวจั่งใดเข้ามาทักทายพูดคุยกันใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขสุผู้สุคนนะคะ มาทักทายกัน สวัสดีกันตอนเย็นค่ะ มาถามไถ่ข่าวว่าเป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเนาะ <laughs> ปีเก่าก็จะผ่านไป ปีใหม่ก็จะเข้ามา อ้าว เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็เตรียมตัวรับนะคะ รับโชครับลาภเข้ามาในปีใหม่นะคะ ปีเก่าก็ถิ่มไป อันใดบ่ดี อันใดดีๆก็เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวก็พ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ